จุ๊บปี้ซ่าซ่าสุดๆจี๊ดสะใจ
Euro.
โอวัลตินพาเที่ยวฟรีกันทั้งบ้าน
มากันเร็ว อยากไปไหนเลือกเลย
ว้าว เลือกไปดูเพนกวินที่ญี่ปุ่น หรือเลือกไปดูฝูงม้าลายที่แอฟริกา หรือเลือกไปดูจิงโจ้โคอาล่าที่ออสเตรเลีย ง่ายๆ ดื่มโอวัลติน UHT ดูรหัสและรายละเอียดหลังกล่องแล้วเลือกเลย ญี่ปุ่น แอฟริกา หรือออสเตรเลีย ถึง 31 ธันวาคมนี้
ดูหลังกล่องแล้วเลือกเลยครับ ว้าว
ใจแอนใจแอนกะปุลิโกกะปุลิโกกะปุลิใจแอนใจแอน
สนุกเต็มที่ อร่อยใหญ่เต็มคำ ใหม่ใจแอนคาบูริโก Double Choco Banana
แม่บอกว่าผมอะเล่นกีตาร์เก่งตั้งแต่ผมยังเล่นไม่เป็นเลยด้วยซ้ำ
สู้เขาเจ้าตัวเล็ก
ผมจะทำให้แม่ดูว่าผมอะทำได้
KFC ชุดจัมโบ้ได้แล้วค่ะ
ผมเล่นเองครับแม่ แม่คือพลังพิเศษในตัวผม ขอบคุณครับแม่ So good.
ใหม่ Parrot Natural Guard ครีมอาบน้ำพฤกษาสุขภาพผิว
ผิวเลอะนี่ไง
เธอเข้ามา
แต่มั่นใจ
Parrot Natural Guard ด้วย 6 คุณค่าพฤกษาธรรมชาติ เพื่อสามความมั่นใจ ผิวสะอาด ลดการสะสมของแบคทีเรีย หอมสดชื่น ช่วยให้ผิวนุ่มไม่แห้งตึง
ก็เพราะมีเธอมาอยู่ ด้วย
ใหม่สบู่และครีมอาบน้ำพฤกษาสุขภาพผิว Parrot Natural Guard